ศูนย์วิทยาศา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สตร์
สารพัดช่าง
เพื่อประชาชน
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจเสนอ ตอน
ปรับหน้าดินหาระดับน้ำเพื่อก่อบล็อก
คำเตือน รายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เหมาะสำหรับพ่อบ้าน แม่บ้าน ผู้สูงอายุที่ต้องเป็นช่างจำเป็นโดยไม่ตั้งใจ หรืออยากศึกษาเนื้อหาด้วยตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการตามลำพัง
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการปรับดินนะครับ เพื่อเราจะเอาระดับน้ำในการก่ออิฐบล็อกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องปรับพื้นดินนะครับ ให้อยู่ในระดับที่พอๆกันนะครับ โดยการใช้จอบนะครับ ขุดลงไป โดยรอบที่เราจะก่อขั้นตอนนี้นะครับ เราจะนำอิฐบล็อกนะครับ มาวางเพื่อเอาระดับก่อนนะครับ หรือเป็นแนวนั่นเอง
อันนี้เราไปดูออก
การหาระดับน้ำนะครับ ต้องใช้สองคนนะครับ คนหนึ่งจะทำการยึดหลักนะครับ จากหัวบล็อกที่ต่ำสุดนะครับ และทำการขีดเส้นไว้หนึ่งเส้น และนี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในการหาระดับน้ำนะครับ อีกคนหนึ่งก็ต้องขีดในระดับเดียวกันนะครับ นี่คือเทคนิคการหาระดับน้ำอีกอย่างหนึ่ง ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ อีกฝั่งหนึ่งต้องนิ่งนะครับ ไม่ให้น้ำขยับหรือเคลื่อนไปนะครับ
ไม่ได้นะ เอานี่แหละ ต่ำไหม
ครับผม ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะจับไว้นิ่งๆนะครับ และทำการขีดอีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับ นี่คือการหาระดับน้ำเพื่อก่ออิฐบล็อกนะครับ คลิปต่อไปนะครับ อยากให้ครูทำอะไรนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ครูมาตอบให้ทุกคลิปและคอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แฟนเพจ Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ